สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะอยู่กับเอิญที่บริษัทเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพสำหรับวันนี้นะคะ บอกเลย มีรถราคาถูกมากๆ ไม่ถึงแสนขอคนที่พร้อมจบสดในคลิปนี้นะคะ ราคานะคะบอกเลยดีก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ก่อนนะ เดี๋ยวพามาชมตัวรถนะคะ คันด้านหลังกันเลยสำหรับคันนี้นะคะ เป็นในส่วนของ Toyota Soluna นะคะ มาพร้อมกับตัวเครื่อง หนึ่งจุดห้า จี แอล ด้วย จี แอล ไอ ใครที่มองหารถนะคะ เอาไว้ใช้งาน ขอแบบคนที่พร้อมเอาไว้ใช้งานจริงๆนะคะ เพราะว่าราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร รถไมล์น้อยมาก ลูกค้าค่ะ ปีเขาเก่าก็จริง แต่รถเขาเก่านะ เพราะว่าหัวน็อตทุกจุดไม่มีรอยไขรอยถอดเลย ก่อนรับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ก่อนนะ เดี๋ยวพามาชมนะคะสำหรับตัวรถนะคะ คันนี้รอบคันกันเลยดีกว่า มา เรามาดูตัวรถคันนี้กันเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้งานมากๆ เป็นรถที่หาที่ไหนก็ยากนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีใครขาย อ่ะ อย่างคันนี้ได้ในส่วนของไฟคู่หน้าเป็น multi reflector เรียบร้อยเลยนะคะ ได้ไฟคู่หน้า multi reflector กรอบดวงไฟไม่เหลืองเลย อันนี้คือพยายามขัดให้แบบ ให้มันพยายามที่จะขัดให้มันดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือดีขึ้นแล้วด้วย เรามาดูนะคะ รอบๆของตัวรถคันนี้กันบ้าง นี่กระจังหน้าโครเมียม กระจังหน้าโครเมียมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า เส้น อ่ะ นับกันเรียวๆเลย โลโก้นะคะ ก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ ทะเบียนรถพอสำเภาลอลิง สามเก้าเจ็ดศูนย์ นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วเลย บวกกันได้ สิบเก้า นะ คันนี้ถือว่าสวยๆเดิมๆ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่ารถคันนี้ขายตามสภาพนะคะ รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขายตามสภาพนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ ไม่ตัดต่อเลขตัวเครื่องเลขตัวถังทุกจุดอยู่ครบแบบเดิมๆเลย รถปีลึกก็จริง แต่ว่าเขาเก่ามากๆนะคะ ในตัวนี้นะ อ่ะ เรามาดูตัวล้อคันนี้กันบ้าง สำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมแม็กที่แต่งมาให้จากเจ้าของคนเดิมด้วย แม็กที่แต่งมาให้เรียบร้อย หัวน็อตสี่รูแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวยางที่จะได้เป็นยางของดันลอป ดันลอปนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลูกค้าค่ะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วย ได้ยางใหม่เลย ถือว่าซื้อไปนี่คือเอาไปใช้งานจริงๆนะคะ ไม่ต้องซ่อมไม่ต้องเปลี่ยนเลย ถือว่าใช้ไปสักปี สอง ปีก็ได้ สาม ปีก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดลูกค้าแบบต้องการขับไปแค่ตลาดนะคะ หรือว่าไปซื้อของนะคะ ก็ตอบโจทย์นะคะสำหรับตัวรถที่เป็นคันนี้ เรามาดูด้านข้างตัวรถกันบ้างนะคะ หูกระจกนี่ หูกระจกเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ พร้อมกับตัวที่รีดน้ำฝนนะคะ ราดยาวเป็นโครเมียม เงาเงาแบบนี้เลยนะคะ ที่จับปิดเปิดประตูรถก็จะเป็นแบบไข นี่เขาเป็นแบบไขล็อกรถแบบไขนะคะ ปลดล็อกแบบไข เปิดปิดแบบนี้เลย เขาจะเป็นหุ้มปิดด้านบนนะคะ แล้วก็เปิดปิดด้านล่างได้เลย อ่ะ เรามาดูตัวโครงสร้างกันบ้าง อ่ะ ก่อนจะไปนี่ให้ดูก่อน โตโยต้ากระจกนะคะ เดิมๆเลย เมื่อกี้เอิญแอบเดินดูรอบคัน กระจกเดิมหมดเลย ไม่มีร่องรอยของการแตกหรือว่าเปลี่ยนมาด้วย โครงสร้างทุกจุด บอดี้ทุกจุดก็เดิม บอกเลยดีมากๆสำหรับตัวรถคันนี้ เรามาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ กระจกเดิมๆเลย มีโลโก้โตโยต้า มีตัวไล่ฝ้านะคะ กระจกด้านหลังที่เดิมมาจากโรงงานเลย ไม่ได้ติดตั้งเพิ่มนะ คือเดิมๆมาให้กับลูกค้าเลยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้ ไฟเบรกดวงที่สามก็ติดตั้งมาให้แล้ว สปอยเลอร์ด้านหลังก็ติดตั้งมาให้แล้ว บอกเลยครบเครื่อง โลโก้ โซลูน่าก็ติดตั้งมาให้อยู่ครบเดิมๆ สวยๆ เงาๆ แบบนี้เลยนะคะ ด้านท้ายของตัวรถนะคะ เขาเปิดการใช้งานนะคะ ด้วยการใช้กุญแจนะ แล้วก็เปิดจากภายในก็ได้เช่นเดียวกัน ด้านท้ายตัวรถคันนี้นะคะ มาพร้อมไฟเบรกสองฝั่งของตัวรถ ไฟเบรกสองฝั่งนะคะ เหมือนหยดน้ำนะคะ ด้านท้ายนะคะ นี่หลอดไส้นะคะ แบบไฟนะคะ คันนี้ได้เป็นหลอดไส้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย แต่ต้องบอกก่อนว่าสภาพโดยรวม หนึ่งจุดห้า จี แอล ไอ นะคะ ออโต้ เกียร์ออโต้ด้วย ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดีนะสำหรับคันนี้ แอบเปิดด้านหลังให้ดูเลย นี่ ลูกค้าค่ะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขรอยถอดเลย หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีรอยไขรอยถอดตัวซีลนะคะ กดไปมีรอยเล็บแบบนี้เลย ไม่เคยเปลี่ยนฝาท้ายมา บอดี้เดิมๆ เม็ดอาร์ครูกลมๆ แบบนี้ก็ยังอยู่ครบให้กับลูกค้าได้เห็นเลยนะคะ นี่ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดทั้งด้านซ้ายและด้านขวา โครงสร้างเม็ดอาร์คก็ยังอยู่ครบนะคะ รูกลมๆแบบนี้เลย รูกลมๆแบบนี้เลย แต่ตรงนี้อาจจะมีในส่วนของตัวรายละเอียดนะคะ ซ้ายและขวาเหมือนกันนะ เขาไม่ใช่บุบนะ นี่ ซ้ายและขวาเหมือนกันนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบซ้ายและขวานะคะ อ่ะ เรามาดูพื้นที่ด้านในกันบ้าง บอกเลยว่ารถซื้อแกงอะแรงแน่นอน เพราะว่าเครื่องพันห้านะคะคันนี้ ด้านหลังพื้นที่ด้านในใหม่นะ ถือว่าไม่เก่าเลย เพราะว่ารถคันนี้ก็ปีค่อนข้างที่จะ สองห้าสี่สี่ ก็ไม่เก่านะ ใช่ไหมเอออ่ะคันนี้นะคะ ด้านหลังใส่สัมภาระได้เยอะ ไม่ว่าจะเป็นใส่รองเท้าใส่ของจุกจิกใส่ของนะคะ ที่เป็นแบบอาหารของกินก็ได้เหมือนกัน หรือว่าไปตลาดอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันเลย บอกเลยว่าดีนะคะ เราไปดูภายในคันนี้กันบ้างดีกว่าว่าความกว้างแล้วก็พื้นที่ด้านในเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูกัน นี่ ภายในนะ รถเล็กกระทัดรัดนะคะ แต่เครื่องพันห้านะ ลูกค้าค่ะ หุยคือดี อันนี้เอิญสูง หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ก็ถือว่าพื้นที่ด้านในก็ตอบโจทย์สำหรับผู้หญิงตัวเล็ก ผู้ชายตัวเล็ก ถ้าเกิดตัวใหญ่ก็จะขออนุญาตให้ลูกค้า up up รถหน่อย อ่ะ คันนี้นะคะ ก็ขอแบบไซส์แบบมินิมอลนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็น่าจะขึ้นมาหน่อยก็ ก็ได้อยู่ ถ้าเกิดขับนะ อ่ะ เพดานด้านบนคันนี้ไม่ช้ำเลย เพดานด้านบนไม่ช้ำเลยนะคะ ด้านบนเขาจะเป็นแบบผ้านะ เอ้ย เป็นหนัง ด้านบนนะคะ เป็นหนังด้วย มาพร้อมกับตัวนี้เลย ไฟส่องแผนที่ เปิดปกติไม่หายนะคะ หลอดไส้อยู่ครบ พื้นที่ด้านหลังของคันนี้นะคะ เด็กนั่งได้ผู้ใหญ่นั่งดีนะคะ เรามาดูกันว่าด้านหลังเป็นยังไงต่อ อ่า สายคาดเบลต์ สีเดียวกับเบาะเลยนะคะ ภายในเป็นเบาะผ้า มีกระเป๋าจิงโจ้มาให้สองฝั่งนะคะ มีเด็กเล็กนะคะ อยากได้รถแบบผ่อนเบาๆ ไม่ใช่ผ่อนเบาๆ ภายในกว้างๆ เล็กๆ แบบนี้กระทัดรัดนะ หนูว่า อ่ะ เราไปดูโครงสร้างด้านหน้ากันต่อดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูด้านในกันบ้าง เดี๋ยวจะมาสตาร์ทรถให้ดูกันนะคะ นี่ สตาร์ทรถให้ดูเลยดีกว่า โอ้โห เครื่องอย่างนิ่ม ลูกค้าค่ะ เครื่องนิ่มไม่สั่นเลย เครื่องด้านในคือนิ่มจริง ลอง test แอร์ก่อนว่าเย็นไหม อ่า นี่ระบบแอร์นะ ลูกค้าคลาสสิก บอกเลยหาที่ไหนไม่ได้ ที่นี่มีนะคะ นี่ระบบแอร์คลาสสิก เป็นแบบตึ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 บ แรงสุด แรงสุด ลดลงได้เลยนะคะ นี่อุณหภูมิปรับได้นะคะ ถ้าเกิดว่าต้องการให้แบบตรงอย่างเดียวก็ได้ คอนโซลด้านบนนี่สวยๆเดิมๆวางของได้เลย ส่วนใหญ่รถคันนี้นิยมนะคะสำหรับผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าเด็กๆที่อยากเอาไปแต่งนะคะ ก็ได้เหมือนกัน วัยรุ่นเนี่ยเอาไปแต่งแบบคลาสสิกได้เลย หน้าปัดของคันนี้นะคะ นี่หน้าปัดเป็นเลขนะคะ เลขหน้าปัดแบบนี้เลย บอกเลยว่าไม่มีไฟโชว์ ทุกจุดอยู่ครบแบบเดิมๆ หน้าปัดคือดี คันนี้พวงมาลัยนะคะ โล่งๆ ไม่มีร่องรอยคราบอะไรเลยนะคำว่าคราบอะไรก็คือมันไม่แบบไม่ร่อนนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังเรียบร้อย ที่สำคัญมีแอร์แบ็กมาด้วย โอ้โห มีแอร์แบ็กให้มาแล้วนะ คันนี้มีให้หนึ่งจุด กระจกพับไฟฟ้า มีเซ็นทรัลล็อกรถด้วย ลูกค้าค่ะ นี่เซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อก มาพร้อมกับตัวกระจกนะ ไม่ต้องไขแล้วนะ อันนี้มีปรับในเลนกระจกให้ลูกค้าเลย มีตัวไล่หมอกมาให้ด้วย กระจกเป็นไฟฟ้าของฝั่งคนขับด้วย ใช้งานได้จริงไหม เรามาลองเลย นี่ ลูกค้าขา ใช้งานได้จริง เอาขึ้นด้วย เอาขึ้นด้วย ออโต้ใช้งานได้ปกติดีนะคะ ลูกค้าจะบอกเอ้ยน้องเอิญ น้องเอิญคันนี้ราคาถูก ออปชั่นมีอะไร มีสิ่งที่บอกเมื่อกี้เลย เกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้นะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง เบรกมือให้นะ ตรงกลางติดตั้งมาให้เรียบร้อย วิทยุบอกเลยลูกค้าค่ะ ซื้อคันนี้ไปยอมลงทุน ไปติดวิทยุเพิ่ม ติดจอเพิ่มเป็นจอทัชสกรีนก็ได้ รองรับหมดแหละตอนนี้ ราคาก็เบาๆ ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลือกสเปคว่าอยากได้แบบไหนนะคะ อ่ะ เรามาดูเก๊ะกันบ้าง เก๊ะของรถคันนี้มีอะไรมาบ้าง สายไฟนะเป็นที่เขี่ยบุหรี่ที่เขี่ยบุหรี่นะ แต่ว่าไม่มีอะไร อุ๊ย เล่มไม่ช้ำนะ ไม่ให้ดูนะ <laughs> เล่มไม่ช้ำ อ่ะ คันนี้นะคะ เป็นรถที่จดทะเบียนนะคะ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าสี่สี่ นะคะ ทะเบียนพอสำเภาลอลิง สามเก้าเจ็ดศูนย์ เป็นป้ายกรุงเทพมหานครนะคะ เครื่อง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซีซี คันนี้เป็น สี่ สูบ เก้าสิบห้า แรงม้านะคะ ประหยัดน้ำมันนะ คันนี้ จะดูให้ว่าคันนี้มันช้ำหรือเปล่า อุ้ย คือไม่ช้ำเลยนะ ใครอยากเห็นสำเนารถนะคะ ติดต่อหาพวกเอิญนะคะ ผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอได้เลย แจ้งว่าน้องเอิญนะ บอกว่าน้องเอิญนะ <laughs> ฮัลโหลน้องเอิญ อย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ อ่ะ คันนี้ คันนี้นะคะก็มาพร้อมตัวรถนะคะที่ใช้งานเป็นบุคคลเลย แล้วก็ใช้ในกรุงเทพ รถคันนี้ใช้ในกรุงเทพมาก่อน ไม่ช้ำแน่นอน บอดี้โครงสร้างก็เดิมๆ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโครงสร้างนะคะ ในส่วนของตัวหน้ารถกันบ้างว่าหัวน็อตและเครื่องเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลย อ่ะ ก่อนไปชมนะคะ ต้องขออนุญาตปิด อืม ขออนุญาตปิดแอร์ก่อนนะ โอเค เรามาดูตัวเครื่องกันบ้างดีกว่า สำหรับคันนี้นะคะ เปิดในส่วนของตัวเครื่องให้ดูกัน หน้าฝนแบบนี้นะ ต้องบอกเลยลูกค้าค่ะ หน้าฝนซื้อรถไว้ใช้งานดีกว่า รถยนต์ แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะคันนี้ แอร์เย็นเพลงเพราะที่สำคัญนั่งได้นะ ห้าคนเลย เรามาดูด้านในเครื่องกัน เครื่องคันนี้นะคะ เป็นตัว สิบหก เครื่องประมาณ สิบหก วี คันนี้นะคะ เป็นเครื่องที่จริงอ่ะคือเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย แต่ว่าขนาดของเครื่องอะค่ะ ก็เดิมๆ ถามว่าเดิมยังไง ให้ลูกค้าดูเลยว่าเครื่องของเราเก่าแต่เก่านะครับ ลูกค้าขา นี่ซื้อไปมาร์คแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่นะ มาร์คแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่ที่ตัวเครื่อง และตัวเครื่องไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึม ให้ลูกค้าได้เห็นเลย นี่ บอดี้เดิม หัวน็อตทุกจุดไม่มีรอยไขรอยถอด เรามาดูโครงสร้างกันบ้าง หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขรอยถอดเลย หัวน็อตเป็นหัวน็อตเดิมๆ ฝากระโปรงก็เดิมๆด้วย เรามาดูด้านแก้มตัวรถ นี่หัวน็อตด้านแก้มนะ ไม่มีรอยไขรอยถอดเลยนะ นี่หัวน็อตที่แก้มนะคะ ไม่มีรอยไขรอยถอด โครงสร้างของคันนี้เป็นโครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลย สติกเกอร์ก็ยังแปะมาให้อยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน ตัวแรกก็ยังอยู่แบบนี้เลยนะ นี่คานเดิมๆด้วย หัวน็อตที่คานนะคะ ไม่มีรอยไขรอยถอดเลย สติกเกอร์อยู่ครบ อ่ะ เมื่อสักครู่เราดูด้านซ้ายเรามาดูด้านขวากันบ้าง หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอด หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดนะ นี่ฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้เลย เลขเทรดของตัวรถ อ่ะ เลขเทรดของตัวรถยังอยู่ครบนะ อยู่ครบแบบนี้เลย ให้ลูกค้าได้เห็นแล้วก็มั่นใจว่าบอดี้ของคันนี้สภาพโดยรวมคือเดิมมากๆ เม็ดอาร์คก็อยู่ครบ จุดสำคัญที่สุดคือนี่เลยค่ะลูกค้าค่ะ โตโยต้า โตโยต้ายังสลักอยู่เลย มาจากศูนย์เลย โฉมเนี้ยมันเป็นโฉมที่ออกมาก่อน Vios ด้วย ใครที่สนใจนะคะ สนใจออกรถนะคะคันนี้นะคะ ขอคนที่พร้อมตัดเงินสดเลยนะ ขอคนที่พร้อมนะคะ ตัดเงินสดเลย สนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ นะคะ สามารถแอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลย หรือติดต่อหาเอิญนะคะ ผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอได้เลย ติดต่อหาน้องเอิญผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอว่าสนใจตัวรถนะคะ Toyota Soluna คันนี้นะคะ หนึ่งจุดห้า นะคะ คันนี้ราคาเจ็ด อ่า เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สนใจรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้ติดต่อมาได้เลย สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ จะมาอัปเดตตัวรถราคาถูกให้กับลูกค้าได้รับชมอีกนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ